Suzuki DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นมอเตอร์ไซค์สายเอนดูโรขนาดเล็กที่หลายคนมองข้าม แต่ถ้าได้ทำความรู้จักจริงๆ จะพบว่านี่คือรถที่เรียบง่ายอึดและใช้งานได้หลากหลายมากเหมาะทั้งสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นขี่สายลุย หรือคนที่อยากได้รถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันแบบไม่ต้องดูแลซับซ้อน จุดเด่นของ DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือความเป็นรถที่ขี่ง่ายและทน ตามสไตล์ Suzuki แท้ๆ เครื่องยนต์ของ Suzuki DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นเครื่องยนต์สูบเดียว สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งเป็นระบบที่ดูแลง่ายมากไม่มีความจุกจิกเครื่องยนต์บล็อกนี้เน้นความทนทานเป็นหลัก อัตราเร่งอาจไม่ได้จัดจ้านแบบรถสปอร์ต แต่ให้แรงบิดมาในรอบต้นถึงกลางทำให้ขี่ในเมืองหรือทางฝุ่นได้สนุก ขี่เรื่อยๆ ไม่ต้องลากรอบสูงก็ไปได้สบายเหมาะกับคนที่ชอบขี่แบบชิลๆหรือใช้งานจริงจังในระยะยาว ระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดที่ปรับอัตราทดมาให้เหมาะกับการใช้งานหลากหลาย ตั้งแต่ถนนดำในเมืองทางลูกรังไปจนถึงทางฝุ่นเบาๆการเปลี่ยนเกียร์ทำได้ง่ายคลัตช์ไม่แข็งมากมือใหม่สามารถเรียนรู้ได้เร็ว และไม่ทำให้เมื่อยเวลาขี่นานๆ นี่คือเสน่ห์ของ DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่เน้นการใช้งานจริงมากกว่าความหวือหวา ช่วงล่างของ DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาในสไตล์เอนดูโรแท้ ด้านหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิกที่มีระยะยุบค่อนข้างดี ช่วยซับแรงสะเทือนได้ดีเมื่อเจอถนนขรุขระหรือหลุมบ่อ ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่แข็งแรง รองรับการขี่ทั้งแบบคนเดียวและบรรทุกของเล็กน้อยได้สบาย การเซ็ตช่วงล่างมาแบบกลางๆไม่แข็งเกินไปและไม่ยวบเกินไปทำให้ขี่ในชีวิตประจำวันได้ดีและยังพอเอาไปลุยทางฝุ่นได้โดยไม่ต้องกังวลมาก ระบบเบรกของ Suzuki DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช้ดิสเบรกด้านหน้าและดรัมเบรกด้านหลังซึ่งอาจดูธรรมดาแต่เพียงพอสำหรับกำลังของเครื่องยนต์และน้ำหนักตัวรถ การเบรกให้ความมั่นใจควบคุมง่ายไม่กระชากเหมาะกับผู้ขี่ทุกระดับโดยเฉพาะมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยกับรถแรงแรงระบบเบรกแบบนี้ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ในเรื่องของตัวรถ DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีน้ำหนักเบาควบคุมง่ายมากจุดศูนย์ถ่วงดีทำให้เลี้ยวคล่องในเมืองและควบคุมรถได้ง่ายเวลาเจอทางแคบหรือทางลื่น ความสูงเบาะอาจจะดูสูงตามสไตล์รถลุย แต่ด้วยน้ำหนักที่เบาทำให้คนตัวไม่ใหญ่มากก็ยังสามารถขี่ได้โดยไม่ลำบากมากนัก ใครที่ชอบรถทรงลุยแต่ไม่อยากได้รถใหญ่เกินไป DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ การออกแบบของ Suzuki DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาในแนวเรียบง่ายดิบๆ ตามสไตล์เอนดูโรไม่มี fairing เยอะให้แตกหักง่ายชิ้นส่วนส่วนใหญ่แข็งแรงดูแลรักษาง่ายเหมาะกับการใช้งานหนักไฟหน้าแบบกลมเรียบๆให้ภาพลักษณ์คลาสสิกผสมความลุย ถังน้ำมันทรงเพรียวช่วยให้หนีบเข่าได้ดีเวลาขี่ทางฝุ่นทำให้ควบคุมรถได้มั่นคงมากขึ้น ในด้านการใช้งานจริง Suzuki DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมาะทั้งสำหรับขี่ไปทำงานขี่ไปเรียนหรือใช้เป็นรถคันสำรองสำหรับลุยทางไกลแบบไม่เร่งรีบ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่าประหยัดมาก เหมาะกับยุคที่ค่าน้ำมันสูงดูแลรักษาง่ายอะไหล่ไม่ซับซ้อนและค่าบำรุงรักษาไม่แพงใครที่อยากได้รถที่ขี่แล้วไม่คิดมาก DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอบโจทย์ได้ดี สรุปแล้ว Suzuki DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นมอเตอร์ไซค์ที่อาจไม่ได้โดดเด่นในเรื่องความแรงหรือเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่โดดเด่นในเรื่องความทนความง่าย และความอเนกประสงค์ เป็นรถที่เหมาะกับคนที่รักการขี่จริงๆ ชอบความเรียบง่าย และอยากได้รถที่พร้อมพาไปได้ทุกที่แบบไม่ต้องกังวลมากถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์เอนดูโรขนาดเล็กที่ไว้ใจได้ Suzuki DR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรลองสัมผัสด้วยตัวเองครับ